สวัสดีพี่น้อง นักสะสม ผมช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ เราจะมาพูดถึงและจำนวนการผลิตแล้วก็ประกาศรับซื้อ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาหน้าเหรียญห้าสิบบาท ท่านผู้ชมฮะ เหรียญห้าสิบบาทที่ระลึก ผลิตออกมา จำนวนสิบห้าวาระ ในจำนวนสิบห้าวาระแยกออกเป็นเนื้อเงินสามวาระ แล้วก็เป็นเนื้อนิกเกิลผสมทองแดงอีกสิบสองวาระ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะ เลือกที่จะมาพูดเรื่องจำนวนการผลิตให้รู้แล้วก็ราคาราคารับซื้อจริงในช่องของป.ปลา เลือกที่จะทำเหรียญอ่าสิบสองวาระนิกเกิลก่อนท่านผู้ชมอะนะเพราะว่าถ้าเราทำทั้งหมดเลยรวมทั้งเนื้อเงินด้วยเนี่ยจะเป็นการสับสนสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังเปิดเครื่องรับชมเนาะ สำหรับวาระ ที่สี่ท่านผู้ชมอะไปจนถึงวาระที่สิบห้า ที่จริงก็แยกออกท่านผู้ชมอะเขาจะบอกว่า สิบสองวาระ ห้าสิบบาทที่ระลึกฉะนั้นเราจะตั้งเป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองไปเลยท่านผู้ชมอะไปถึงอันดับ ที่สิบสองโอเคเนาะไม่งงใช่ไหมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวป.ปลาจะพูดจำนวนการผลิตให้ด้วยแล้วก็ราคารับซื้อจริงท่านผู้ชมฮะในช่องของป.ปลา อ่าแจ้งเตือนให้ทราบนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะแจ้งให้ทราบว่าราคาของเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึก ก่อนหน้านี้จนถึงวันนี้ก่อนจะป.ปลาจะมาทำคลิปวันนี้ก็ ยังไม่ ยังไม่มีการรับซื้อแบบอ่าเต็มที่เต็มทางสำหรับการตลาดทั่วไปฉะนั้นราคาเนี่ยป.ปลาจะตั้งขึ้นมาเองตามจำนวนการผลิตด้วยแล้วก็ตาม ยังไงดีนะท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาจะเลือกจำนวนการผลิตนะผลิตน้อยรับซื้อแพงบ้างอะไรบ้างก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนกันบ้างถ้าหากอย่างไรแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขกันทีหลังฮะแต่ป.ปลาคิดว่าห้าสิบบาทที่ระลึกเนี่ยสำหรับเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะราคาไม่สูงอยู่แล้วไม่มีหลักพันนะท่านผู้ชมป.ปลาบอกตรงนี้นะใช่ป่ะป.ปลาจะ มาทำราคาต่ำนะฮะเพราะที่ผ่านมาป.ปลาก็ได้รับซื้อเข้าบ้างแล้วก็ขายออกบ้างแต่ว่ายังไม่เป็นทางการคลิปนี้เป็นทางการนะท่านผู้ชมฮะสำหรับ ห้าสิบบาทที่ลึกสิบสองวาระเนื้อนิกเกิล เดี๋ยวเราเริ่มกันจากวาระที่หนึ่งก่อนเลยท่านผู้ชมฮะจำนวนการผลิตและราคารับซื้อในช่องของป.ปลา วาระที่หนึ่ง ที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่ออนาคตอันมั่งคั่ง จำนวนการผลิต สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหรียญ สภาพใหม่สวยงามช่องป.ปลารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาระที่สองที่ระลึกครบห้าสิบปีโรงเรียนนายเรืออากาศ จำนวนการผลิต สองแสนห้าหมื่น เหรียญสภาพใหม่สวยงามช่องประปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาระที่สาม ที่ระลึก ครบห้าสิบปี สำนักข่าวกรองแห่งชาติ จำนวนการผลิต สองแสน เหรียญ สภาพใหม่สวยงามช่องประปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถึงวาระที่สี่ ที่ระลึก พระเจ้าหลานเธอทีปังกรรัศมีโชติ ทรงเจริญพระชันษาครบหนึ่งปี จำนวนการผลิต ห้าแสน เหรียญ เหรียญนี้ช่องประปาก็รับซื้ออยู่นะประมาณสักหนึ่งร้อยบาทก่อนท่านผู้ชมฮะ เนาะห้าแสนเหรียญ ต่อมาเป็นอันดับที่ห้าที่ระลึก ครบร้อยปีโรงเรียนนายเรือ จำนวนการผลิต สองแสน เหรียญสภาพใหม่สวยงาม สภาพใหม่สวยงามช่องประปารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อมาเป็นวาระที่หก ที่ระลึก ครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงกษาปณ์ ผลิต หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ช่องประปารับซื้อสภาพใหม่สวยงามเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นวาระที่เจ็ด ที่ระลึก พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบรัชกาลที่เก้า จำนวนการผลิตค่อนข้างสูงหน่อยท่านผู้ชมฮะหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญถือว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบในชุดท่านผู้ชมฮะก็ สภาพใหม่สวยงามช่องประปารับซื้อเหรียญละเจ็ดสิบบาท เหรียญนี้ประปาเคยขายออกแค่ร้อยต้นๆเองท่านผู้ชมฮะ นะก็พบเจอกันง่ายๆอยู่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นวาระที่แปด ที่ระลึก มหามงคลเฉลิมมพรรษาครบห้ารอบ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมาร จำนวนการผลิต หกแสน เหรียญ สภาพใหม่สวยงามช่องประปารับซื้อเหรียญละเจ็ดสิบบาท ต่อมาวาระที่เก้า ที่ระลึก พระราชพิธีฉลองพระชนมายุครบห้ารอบ สมเด็จพระเทพพระ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวนการผลิต หกแสน เหรียญ ช่องประปารับซื้อเหรียญละ เจ็ดสิบบาท สภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาท ต่อมาวาระที่สิบ ที่ระลึก ฉลองสิริราชสมบัติ ครบเจ็ดสิบปีรัชกาลที่เก้า จำนวนการผลิต สองล้านเหรียญ รู้สึกว่าวาระนี้จะผลิตมากกว่าวาระอื่นในชุดเลยท่านผู้ชมฮะ สภาพใหม่สวยงามรับซื้อ เหรียญละเจ็ดสิบบาท ต่อมาเป็นวาระที่สิบเอ็ด ที่ระลึก พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จำนวนการผลิต แปดแสนเหรียญ ช่องประปารับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาท สภาพใหม่สวยงาม ต่อมาเป็นวาระสุดท้ายคือวาระที่สิบสอง ที่ระลึก พระราชพิธีฉลองพระชนมายุครบห้ารอบ สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จำนวนการผลิตอยู่ที่ราวๆสักหนึ่งล้านเหรียญ ช่องประปาก็รับซื้ออยู่ในราคา ไม่เกินแปดสิบบาทท่านผู้ชมฮะสภาพใหม่สวยงาม ราคานี้ ประปา ช่องประปาได้นำข้อมูลจำนวนการผลิต เพื่อมา บวกลบคูณหารราคารับซื้อท่านผู้ชมฮะเพราะว่าประปาเก็บข้อมูลตั้งแต่ประปาเคยทำรายการ ทำรายการที่เคยรับซื้อเข้าแล้วก็ขายออก ในบางวาระประปาก็เก็บข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็มาขยาย จำนวนการผลิตแล้วก็ราคารับซื้อ ส่วนสำหรับเหรียญที่ได้รับความนิยมนั้นท่านผู้ชมฮะ ปอปาจับแยกออกไปก่อนเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ช่องของปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกแบบเป็นทางการ ครบสิบสองวาระเนื้อนิกเกิล หากราคา มีการเคลื่อน เคลื่อนตัวเคลื่อนย้ายไม่ตรงกันก็เดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปค่อยว่ากันแต่ปอปาว่าก็น่าจะอยู่ราคานี้ท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าห้าสิบบาทที่ลึกเนี่ยยังไม่เห็นการตลาดหรือว่าช่องทางไหนๆมาทำรับซื้อแบบเป็นเต็มที่นะปอปาก็ได้จับข้อมูลขยายออกจากเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทที่ระลึกที่คือปอปาเคยทำมาก่อนๆโน้น <coughs> แล้วก็นำมา ประกาศรับซื้อเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกแบบครบ ทั้งสิบสองวาระ สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกเก็บสะสมไว้หากต้องการ คิดว่าจะเลิกสะสมแล้วหรือว่ามีจำนวนเก็บไว้เยอะอยากแบ่งปันช่องของปะปาก็ ปะปายินดีรับซื้อท่านผู้ชมฮะนะ ราคาของเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะแจ้งให้ทราบอีกรอบว่าราคา ไม่สูงนะพูดไปแล้วก็ยังไม่ได้รับความนิยมเต็มที่สักสมัยก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่นักสะสมจะที่ผ่านมาหลายปีก็จะนำเสนอแต่เหรียญผลิตน้อยหายากฉะนั้นช่องประปาก็ถือโอกาสที่จะนำเหรียญวาระเหรียญที่ระลึก ที่ผลิตออกมาเป็นชุดครบชุดมานำเสนอแล้วก็ประกาศรับซื้อ ใครที่มีฮะสามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะป.ปลาขึ้นไลน์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเนี่ยฮะ <coughs> add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชมฮะ P จุด พี เอ สาม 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 และอีกไลน์หนึ่งก็ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง สามารถส่งรูปเข้ามาให้ช่องของป.ปลานั้นตรวจสอบแล้วก็บอกจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมฮะราคาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูสภาพกันนิดนึงเพราะว่า แจ้งให้ทราบว่าถ้าหากเป็นเหรียญเก่าเก็บหรือผ่าน ถูกถูกเก็บรักษาไว้ไม่ดีเนี่ยราคาค่อนข้างจะซื้อขายกันยากนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะแต่ก็ลองส่งรูปมาก่อนเนาะว่าราคาเขาไม่สูงจริงๆท่านผู้ชมนะถ้าหากป.ปลาทำ นำเข้ามาได้แล้วเนี่ยป.ปลาจะจะลอง ทำราคาช่วยแล้วก็ค่อยมารับซื้อเพิ่มกันสามบาทห้าบาททีหลังเนาะโอเคนะราคาเขาไม่สูงป.ปลาแจ้งให้ทราบโอเคเนาะสำหรับเนื้อนิกเกิล ห้าสิบบาทที่ท่านผู้ชมฮะ สำหรับเนื้อเงินท่านผู้ชมสามวาระนั้นราคาค่อนข้างจะสูงกว่าเนื้อนิกเกิลหลายเท่าตัวเดี๋ยวป.ปลาจะมาทำคลิปหน้าคอยติดตามชมฮะเนาะก็มีกันอยู่สามวาระ คลิปนี้เรามาประกาศรับซื้อสิบสองวาระเนื้อนิกเกิลกันก่อนสำหรับห้าสิบบาทที่ระลึก เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะสำหรับห้าสิบบาทที่ระลึกเนื้อนิกเกิลสิบสองวาระ คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ